เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เริ่มแล้วนะสวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ ครับผมเมื่อนี้มาพบกันบรรยากาศช่วงแรกๆนะครับเมื่อนี้เฮากับมาแสดงความยินดีกับคุณพ่อภูมิกกโพต้องให้ฉายาวางสั้นพ่อภูมิกกโพแน่นอนนี่หลีขาหอยย้ำยางอยู่นี่โอ้โหบ่เป็นธรรมดานะครับ ซึ่งพ่อแม่พี่น้องคือที่จำได้นะครับ เมื่อเช้านี้แอดได้มาติดตามตัวเลขฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เมื่อเช้านี่คือเมื่อหวยออกเนาะ
แมนครับเมื่อเช้านี้หวยออก
เมื่อเช้าหวยออก
ครับ
มาตามเพิ่นกับฟันในเลขศูนย์สาม
ครับ
แม่นวะ
ค่ะแม่นค่ะ
ครับ
กับสามแปด
ถูกต้องครับ
เนาะ
ที่จริงเพิ่นปล่อยไปก่อนตั้งแต่ตอนที่เฮาเมื่อเมื่อวานนี้แล้วรอบแรก
เออเมื่อวานปล่อยอยู่หน้ายายนาง
แมน แมนอยู่หน้ายะนาง
อ่าหน้ายายนางเขากับมีโอกาสได้สัมผัสเพิ่น
ครับ ครับ
เนาะ
ครับ
แต่ยอดวิวก็ธรรมดาเด้
แล้ว แมน
ยอดวิวเป็นแสนคนเบิ่งน่ะ
ครับจำได้บ่อยู่หน้ายะนางเพิ่นบอกว่าจังไหน
เพิ่นบอกว่างไหน
เพิ่นบอกหลังจากที่ว่าศูนย์สามนี่ถ้าเบิ้งศูนย์สามสิมาบนแม่นบ่
แม่นเพิ่นบอกชัดเจน
ครับแล้วก็แปดสามทั้งล่างแม่นบ่
แมน
แล้ววันนี้เพิ่นว่ามื้อแรงสิไปหาปูสิให้ปูมาย้ำให้อีก
แมน
อ่าบัดนี้พอมาย้ำปุ๊บเพิ่นว่าอย่างไรเพิ่นคุยกันว่าอย่างไร
ครับผม พอมาย้ำปุ๊บเพิ่นคุยกันว่าได้เกียรติมาตัวเดียว
ครับถ้าเบิ้งได้เจ็ดสิมา
เออถ้าเบิ่งได้เกียรติสิมาแต่ว่าเฮาผันบ่เอาเกียรติมาใส่ศูนย์กับสามแต่ว่าอันตรงนี้นี่คือเฮาตีปัญหาบ่แตกที่แน่ๆคือเข้าศูนย์สามร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า เออ ครับ ครับ
เนาะนี่ก็คือกกโพเด้อพ่อพี่น้องเด้อกกโพกกเอ่อต้น
ต้นโพใหญ่นะครับเด้อนี่อ่ะ
เด้
โพใหญ่
อค่ะต้นใหญ่
ที่พุ่มที่เพิ่นบอกว่าขาย่อยย้ำยางอยู่
ขอทายเด้
เนาะ
ครับ
อ
อืม
อ่าแต่ก่อนเพิ่นว่าเป็นวัดเก่านะครับเด้อหม่องแถวนี้ครับ
สาธุเด้อปู่เอ้ย เออ
ก็ให้มาให้อีกนะเด้อปู่เอ้ย
ครับผม อันนี้ละครับเพิ่นให้โชคให้ชัย
ครับ
อ่าเพิ่นให้เลขสองหางแตกจ้อย
ครับ
เนาะเดี๋ยวจังไหนเดี๋ยวสิพาเข้าไปคุยกับกับคุณพ่อตอนนี้คุณพ่อก็อยู่ที่นี่แล้วครับผม
แมนแมน นี่เลยเพิ่นกำลังย่างมาพี่เพิ่นก็สิย่างมานี่ล่ะ
อ่าเดี๋ยวสิไป ว่าว่าจังไหนเนาะสิไปถามเพิ่นว่าจังไหนล่ะหมู่เฮาก็ได้นะ
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เลขก็ยังวันมีที่วางเลยอ๋อสั่นบ่เป็นหยังเอามาหาหมองนั่งเลยเด้อพ่อเด้อมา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 ให้ผมจับเอากล้องเอาเองท่าน
ดีดดีดออกดีดออก
โอ้บ่
เอามานี่เพิ่นได้หมองนั่งแล้วไป
สวัสดีครับคุณพ่อครับสวัสดีครับ
เออสวัสดีครับ
ดีค่ะ
โอ้เปลี่ยนได้ได้หลายไปไหนศูนย์สามมาคักมาแน่ถึง
อันออกจากนี้ไปมันสวยไปซื้อวันไหน
เนี่ย
โอ้ยเนาะ
ซื้อเรียกวันไหนยักตัวเลย
ศูนย์สามไม่ได้ยักตัวนะ
บ่
วู้ยก็คือเสียดายแท้เลขตัวเดียวนะ
ก็จังว่ามันไปซื้อวันไหนมันไปบ่ท่านเขาบ่นั่น
อืม
แต่เบิ่งสีหน้าเพิ่นเด้อเพิ่นบ่ได้เสียดายดิคุณพ่อน่ะเพราะว่าหยัง
เออ
เพราะว่าสิบสามงวดให้ถือมาตลอดงวดที่สิบสี่ต้องมี
แม่น เออ
นั่นตัว
ครับบ่ได้เพิ่นบ่ได้เสียดายเพิ่นว่างวดหน้าก็มีเพิ่นเอาใหม่
ครับผม งวดหน้านี่ปู่ยังสิไม่ครับแต่ว่าบัดนี้ ผมมาของใจเมื่อเช้านี่ผมมาสัมภาษณ์เจ้าเนาะ
แม่น
หลังจากปล่อยเลขศูนย์สามแม่นบ่
แม่น
ปล่อยศูนย์สามไปแล้ว ปู่เพิ่นมาให้เจ็ดตัวเดียวมานั่งเว้ากันอยู่นี่บ่
แม่นนั่งเว้ากันอยู่นี่ว่าเรียกเกตมันสิมาอีกว่าซั่น
เนี่ย
คันบ่เอะใจว่ามันสิเป็นจังไดมันพัน
เอามาเปลี่ยนตัวใดที
เลขเลขมันเป็นหกศูนย์สามแม่นบ่
ครับผม
บัดนี้เพิ่นมาเปลี่ยนมันขึ้นนี่เปลี่ยนเป็นเกตมันสิมาเพิ่นว่าน่ะ
ครับผม
เพิ่นเว้ากันมันก็เลยมา เจ็ดศูนย์สามบ่
ครับผม
เออเนี่ยหมู่เฮาหมู่เฮาตี
เพิ่นเพิ่นมาเว้าให้ฟังคักบ่เนาะ
หมอหมอตีบ่เป็น
แม่นตีปัญหาบ่ถือ
ครับตีบ่แตกเนาะเฮาตีบ่แตก
เพิ่นบอกว่าถ้าเบิ่งได้เจ็ดสิมา
แม่น
เฮาพอเริ่มเตะหกออกเอาเจ็ดมาใส่แทน
แม่น แม่น
โอ้ย
เฮาเฮามันจับหกกับเจ็ดใส่กันซะ
อ่า เพิ่นเพิ่นคือบอกคักแน่แท้
เอาไปใส่หกเจ็ด
อ่า
เออใส่หกเจ็ดไปออกหาเจ็ดเจ็ดซ้ำเนี่ยกัน
อ่า
โอ้ย
อ่าแต่แต่แต่ว่าก็ถือว่าบ่ผิดหวัง
ครับเออ
เพราะว่าเลขที่ปล่อยไปก็คือหกศูนย์สาม
ครับ
งวดก้อนเถียงเถียงเพิ่น
บน เนาะ
เออ
งวดก้อนเถียงเพิ่น
เถียงฮอดเพิ่นพุ่นบ่เดี๋ยวนี้
ครับ
เถียงมาเลขแปดสามเพิ่นมาให้
ครับ
บ่
เอาหาใส่บ่เพิ่นเพิ่นมาถามบ่เอาศูนย์ เจ้าของเลยซื้อศูนย์แปดสาม
เอาความเจ้าของเว้าความเพิ่น
งวดก้อน เอาความเจ้าของ บอกความเพิ่น
โอ้ก็คืออกให้เจ้าแฮงแท้บัด
คือเมื่อคืนเพิ่นมาบอกอีกไม่ซ้ำอีกว่าเอาเจ็ดมันมาอีก
เออเจ็ด
หมู่เฮาก็ยังบ่เอาอีก
วันนี้เจ็ดมาอีกเด้อเพิ่นวางซั่น
อ่ะแม่นบ่ซั่นมื้อเช้าบ่ได้เถียง
บ่ได้เถียงเพิ่นเมื่อคืนนี่เออ
เฮาบ่เข้าใจแหม
แต่ว่าแต่ว่าจับบ่ถูก
แต่ว่าหังบอกว่าใช่
เฮาบ่เข้าใจ
เออ
เออ
เฮาเพิ่นบ่เอามาใส่
เออ
โอ้ยเนาะ
เห็นซ้ำโอ้ยก็
เสียวคักบ่คักถ้าเบิ่งเด้อศูนย์สามมันสิเป็นรางวัลที่หนึ่งเท่านั้นล่ะ
ในแม่นบ่ซั่นเว้าอยู่
อ่าเอา
ก็คือคัก
เออ
เจ้าเว้าเว้าอยู่อย่างน้ายาย
คือแน่ คักโพดแน่
อยู่จังไหนยายจอยนะยายนาง
นางเนาะ
เออ
แก้ความฝันน่ะ
แก้ความฝัน
บอกว่าบัตรสีลงไทยบอกว่าถ้าเบิ่งเด้อศูนย์สาม
แม่นภูมิเพิ่นเว้าไว้
ศูนย์สาม
อ่า
ศูนย์สามมันสิมารางวัลที่หนึ่งเพิ่นว่า
พูดนะ
อ่า
อ่าวาง
ว่าเป็นแต่อยากหัวเนาะเจนว่าบ่ข่อยอดหัวบ่ได้เนาะ
เออ เออ
อืม
มันก็บอกคักแท้
ทั้งฟังทั้งอยากหัวก่อยก็ได้
บอกครับว่า เอาก็คืองวดแปดสามครับงวดว่างหันมันกลับซื้อๆดิงวดอัน
ครับผม
สองสามสามสองว่างหัน
มันบ่ผิดดอกออกกลับนะผู้ใดซื้อเลขสิบ่กลับอยู่เนาะ
แม่น ก็ยังว่า
มีแต่เจ้าจนตัวซื้อเลขบ่กลับ
แม่นอยู่
โอ้ยเนาะ
ขาดที่ว่าเงิน
บาทนี้เนาะมาจ่อ
เออ
เดี๋ยวเพิ่นสิมาให้อีกอยู่เพิ่นให้มาเพิ่นสิให้ไปตลอด
จันเขามาจากหน่อย โดยทั่วไปนี่เนาะ
อืม
ภูมิสถานภูมิแห่งนี้นี่เนาะ อ่าภูมิโกโก้เฮาเนี่ย เพิ่นสิมาให้เนี่ยหลังจากเลขออกแล้วจากมือเพิ่นค่อยสิมาให้ตัวเป็นตัวเลขตัวเบอร์
งวดวังตะกอนหัน เพิ่นมาให้ประมาณห้าหกหมื่นนี่
ห้าหกมือหลังจากหวยออกแล้วห้าหกมือเพิ่นมาให้โลด
แม่น ห้าหกหมื่น วังนี่ล่ะ
อืม
แสดงว่าเพิ่น ให้ทั้งพุ่นแล้ว
ให้ทั้งพุ่นก่อน
ครับให้ทั้งพุ่นก่อน
ค่อยมาทั้งพี่
ให้ทั้งพุ่นก็คือให้ให้ทางอาจารย์ไทยก่อน
ครับผม
แม่นจานไข่บ่บ่อยากให้ผมไปพุ่น
เออ
เอา
เพราะเพราะอย่าง
อ่า
ฮะ
เพราะว่าถ้าผมไปปั๊บเพิ่นสินำผมมาโลด
เออ
อืม
ผมเอาให้เพิ่นฟังอยู่จานไข่นะจานไข่ว่าบ่อยากให้ไปแล้ว
อ่า บ่ข่อยมาขนกิ้งลูกหยัง
เออ
ข่อยมาขนกิ้งลูกว่าอาจารย์ไข่กับฝันเอาไข่มาถวายสองคืนแม่นบ่
แมน
เล่ากับฝันว่ามีคนเอาไข่มาให้เล่าแผงหนึ่งกับอีกหกหน่วย
แมนครับ บุ้ยเบ้าถึงตีปัญหาอาจารย์ไข่เฮาก็คือตีบ่แตกคัก
ตีบ่แตก
จำได้ว่าเฮาได้เว้ากันอยู่ว่า
อืม
ผู้ชายก็สามคนเอาไข่มาถวาย
อ่า
ผู้หญิงก็สามคนเพราะฉะนั้นหกกับห้ากับสี่นี่ที่เป็นน้ำผู้ชายผู้หญิงนี่บ่เกี่ยวของ
อืม ครับ บ่เกี่ยวของเลย
เออเฮาเว้าในคลิปนะ
อ่า
เออ
เห็นว่ามื้อเช้าบอก
นี่กับไข่มาถวายคือกัน
อ่า
บอกมื้อเช้าหลักสิบ
ครับ สาม
มามาคู่ตัวเดียวก็ยัง
มาคูตัวเดียว
ครับผม
เออก็ยังเว้ากัน
อ๋อหลักสิบมาคูแมนเพิ่นบอกว่าหลักสิบมาคูเด้องวดนี้ว่าซั่น
มาคู่ มาคู่เลย
เลขคำนวณเล่ากับบ่ผิดหวังเลยดิ
ครับ
เฮ็ดไว้ไปครับเดี๋ยวนี้เฮ็ดงวดนี้เฮ็ดไว้ไป
เฮ็ดแล้ว
เฮ็ดแล้วบ่เอามาโซ่แต่แม่
ตัวหันในโซ่ ใกล้มือก่อน
โอ้ยกับมาโซ่
เออ
บ่เอาแต่ตัวเด่นก็ได้เพราะว่า
เนี่ย เอาแต่ตัวเด่นมาโซ่ให้เอฟ
เข้าส้นปาก
ซีเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวอันตัวนี้เดี๋ยวบ่ทันได้เฮ็ดอีก
โอ้บ่ทันได้เฮ็ด
อ่า
อืม
เลขฝันค่อยเอาที่หลังก็ได้
เออเรียกฝั
แม่น
เนาะเพราะว่าโอ้เลขคำนวณ
นอีกแก
แฮงวันอาทิตย์นี่ตัววันพระน่ะ
เราก็บ่ธรรมดา มาเข้ากันเลขกับเลขฝัน
วันพระวันอาทิตย์ค่ะดิ
ครับ
เอาวัดไหนที่ได้เห็นเลย
อันน่ะปกติเพิ่นมาวันพระกับวันธรรมดาเนี่ย
ว่าเพิ่นมาหาอยู่แทบทุกมื้อน่ะ
บ่เรียกมื้อ
เพิ่นบ่เรียกเพิ่นบ่เรียกมือดอก
บ่เรียกมื้อ
อืม
อันเทศไว้ชุดเต็มน่ะเอามาโซ่นะเปียง
เพิ่น
เอามาโชว์ให้ไปเปลี่ยน
เพิ่นบ่ทันได้เข้า
ให้ให้ให้เบิ่ง
แนวทางแหน่เอฟ
เอาอันเฮ็
จักหน่อย
ซีเฮา
ดหนักมันไว้ซื่อ
กันนั่นล่ะ
ครับผม
หลักสิบ
คือรัก
เฮ็ดหนักสิบไว้เลขงวดนี้ฟันธงให้มาขีกหลักสิบ
ครับผม
เบ้
มาคีก
ยเอา
มาขีก
มีตัวใดเนี่ยคีก
มาขี้
มีหนึ่งสามห้าเจ็ดเก้า
เบ้
หนึ่งสามโอ้ยคืออะไรเถอะ
ยหลาน
เอากันเท่านั้น
บ่มาขี้มาขี้
ก็ห้าตัวไงตัว
ไม่ขี้
หนึ่ง
หลักสิบมาขี้
ห้าห้าห้าตัว
สามห้าเจ็ดเก้าเออแม่น
เออ
เออ
เดี๋ยวอันใกล้มือเดี๋ยวสิฟันธงให้
มา ครับผม
เออ
โอ้ยเลขคำนวณกับว่าธรรมดา
ครับ
เออ
เลขพุ่มพกโคกับว่าธรรมดาเนาะ
จังว่างวดนี้ว่ามันมันมาคูเรียกกัน
ครับผม
ครับ
หลักสิบกับเบ้ากับนี่อยู่มือเช้า
ครับผม
เฉพาะข้างบนบ่ค่ะ
แมน
ครูน่ะ
แมน
อืม
จะ
งวดว่าหันนี้งวดนี้ละ
ทั้งบนทั้งล่างวะเฮ้อมีแต่บน
ง่ายง่าย
มีแตะบน
มีแต่บนอย่างเดียว
อืม
ครับ
หนึ่งสามห้าเจ็ดเก้าวันนี้ฟันหลักสิบ
หลักสิบบน
บู๊
หนึ่งตุลา
ย
โหดแล้วโหดแล้ว
เออ
หนึ่งตุลา
อ่า
เออ
หลักสิบบน
อืม
สิมาขี้
เออไม่ขี้
ขาดมาขี้หนึ่งตุลานี่เอา
ครับผม ข่อยว่ามากเลขศูนย์งวดวันหนึ่งนี่
บ่
อืมข่อยว่ามากเลขศูนย์อีหลีดิ
แม่นดีๆขอยก็บ่มัก
อืม
ว่าเอาไก่เว้าหน้ายายจอยไก่ยังว่าเรียกศูนย์สามศูนย์สามก็ยังเราอยู่มือ
อ่า ครับผม
แต่ว่ารัก
ว่านหมวกหมวดนายยังซื้อศูนย์สามมั้ง
ครับผม
อืม
ไอ้เจ้าซื้อเพื่อหาตัวสิบตัว
เอ่อโอ้
พอละ
อืม
แต่ว่าผมกับบ่ถือที่เลขนะ ผมไม่ได้ซื้อแม้แต่ว่าผมดีใจอยู่
อ่า
ผมสิได้หน้าดิเดี๋ยวนี้ผมดีใจ
อ่า คือวางสั่น
ว่า
บุญพารวยว่าคันเลขออกศูนย์สามมาเอาหน้าข่อยโลดว่าสั่นผมสิได้หน้าดิบัดดิ
ว่า เอาเปลี่ยนสั้นนี่ดีบ่
อืม
ก็เว้ามื้อเช้านี่เด้
แม่น
ไอ้ยังข้าข่อยว่าเหรอ
เอาอีหลี
<laughs> ผมสิได้หน้าบุญพารวยดิบัดนี้
ว่า
เนี่ยคนบ่มักศูนย์สามเนาะ
ถ้ามันข่อยเว้าได้ติ
เออเออ
อีหยังมาข่อยเว้า
ข้าข่อยว่าผู้
เรียกมัน
เออ
มา อันงวดที่มานี่เดี๋ยวจะเบิ้งอันหลักสิบมันตัวไหนมันสีเน้น หลักสิบ แต่หูจักว่ามันมาขี่เครื่องงวดนี่นะ
อืม ครับเหลือแค่คัดตัวเน้นออกมาเนาะ
อืม
เดี๋ยวตะคัดตัวเน้นออกมาให้
เดี๋ยวครับตัวนี้ออกมาว่ามันที่มีจักโต
แม่น
อืม
แล้วก็
คือ
มื้ออื่นก็
มาทา
คือคือมือเศร้านี่แหละ
อืมอืมอืม
คัดมาคือมือเศร้านี่
ครับผม แล้วก็ถามว่าเบิ่ง
คือมือเศร้านี่ว่ามันมาคู่กับคัดคัดออกก็คือในศูนย์
ครับผม
อืม
นั่นน่ะ
อ่าก็ถือว่ามาสัมภาษณ์หลังงวดอ่าหลังเลขออกแล้วกับว่าผิดหวังเนาะได้ตัวเลขฝากตอนพ่อแม่น้อง
ครับ
เอฟ ซี ขึ้นหลักสิบ
เอาเดี๋ยวมันเด้งออก
หลักสิบ มาขี้วันที่หนึ่งตุลานี่หลักสิบขี้
มาขี้ หลักสิบขี้
นะครับแต่จะเป็นตัวไหน
เน้นบนด้วย
เน้นบนด้วย
อ่า
หลักสิบบนเนี่ยมาขี้แน่นอน
หนึ่งสามเจ็ดเก้า
หาหาหา
ครับ
หนึ่งสามห้าเจ็ดเก้าข่อยว่ามักหาบ่ข่อยคือว่าเว้าหา
นั่นนะ แม่น
นี่แหละตัวมันสิมา
ยังว่ามันบ่ทันได้นั่นเดี๋ยว
ตัวบ่มักนี่ล่ะ
เออ
แต่ แต่เรียกเดี๋ยวถ้าเบิ้งอีกก่อน
ครับผม
ถ้าเบิ้งมือแรงอีก
ครับผม
เดี๋ยวขอเพิ่นอีก
ครับผม
อืม
เอา
ถ้าเพิ่นมาให้ตองงวด
อาจารย์เจียน เฮ็ดจังไดนะเฮาสิได้คุยกันโทรคุยกันได้นั่นนะ
เอาก็โทรมา
เจ้าเจ้าเล่นไลน์เล่นเฟซบ่
ห่วยแจ็คแล้ว
บ่
บ่ตื่มแต่เงินเที่ยละห้าสิบบาทได้เป็นเดือนสองเดือน
โอ้โทร
เอาก็โทรมาก็ได้ดอก
โอ้แปลว่าโทรเออโทรถามกันเนาะ
โทรเอากันเลย นี่ก็ยังโทรมาอยู่
ครับโทรถาม เสาร์ผมก็โทรมาถามเราอยู่
เอาครับผม เอาวันนี้กาจี ชัดเจนในส่วนตัวเลขเอาบัดนี้กาจีสรุปให้พ่อพี่น้องฟังหลังจากมาหาเล่าหลังเลขออกนี่ก็คือได้ตัวเลขให้แล้วคือหลัก
ครับผม หลัก
หลัก
สิบ
สิบ ของบนเนาะหนึ่ง
ตุลา
สามห้าเจ็ดเก้า
ครับ
เนาะในส่วนของงวดวันที่หนึ่งตุลา
เป็น ครับ
เนาะ
หลักสิบมาขี้นะครับ
อ่ะ ชัดเจน
นักสิบมาสี่
บัดนี้ก็สิรบกวนซ้ำนี้ซ้ำกันนี่ครับผมขอบคุณคุณพ่ออ่าต้องบอกว่างสิ ขอบคุณคุณพ่อภูมิกกโพ
ครับ
เนาะให้ใช้ยาวางสั่นเนาะ
อืมอืม อืมแมน
ครับผม
นุ่นโกโก้ไว้ถึงจะได้
ครับผม
เออโน่นโกโก้
ขอบคุณหลายๆครับผม
อ่าอ่า
รบกวนซ้ำนี้ครับผม
ครับ
คร
ขอบคุณครับ
สวัสดี
ับ
ขอบคุณค่ะ